สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหนูทิมวันนี้เรามากระโดดเข้าสายอยุธยานะครับก็คือพระ ตะวันอิทธิโชโต หรือพระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์ นะครับวันนี้ก็เข้ามาทำอีกหนึ่ง EP นะครับให้กับศิษย์วิญญาณศิษย์รุ่นหลังแล้วก็ ที่สมาชิกที่ยังไม่รู้นะครับอยากจะเช่าหาเหรียญรุ่นนี้เลยก็คือเหรียญจตุรพิธนะครับนี่เลยนี่รุ่นนี้เลยถือว่าเป็นรุ่นแรกของพระอาจารย์ นะครับก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่มีมูลค่าสูงแพงเพราะว่า ท่านทำไว้ตอนที่ท่านเป็นฆราวาส แล้วก็ปลุกเสกทั้งอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นพิธีใหญ่ๆเล็กๆท่านไปหมด ปลุกเสกนานหลายปีแล้วก็จะมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกร่วมปลุกเสกด้วยแล้วก็บอกพระอาจารย์ว่า แจ้ ของของเองมันเต็มแล้วนะครับนะของเองมันเต็มแล้วนะครับไม่รู้จะเอาที่ไหนไม่แล้วพอได้แล้วนะครับนะนี่คือคำพูดหลายๆคนที่บอกผมมาก็คือ ศิษย์รุ่นเก่านะครับศิษย์รุ่นเก่าศิษย์รุ่นพี่แล้วกันนะครับศิษย์รุ่นเก่าที่บอกผมมาแล้วก็ผมยังไม่ได้เคยได้คุยกับพระอาจารย์แต่วันหนึ่งผมอาจจะได้คุยเพราะผมอยากศึกษา วัตถุมงคลของท่านนะครับเพื่อจะมาเผยแผ่ให้กับพระอาจารย์ท่านเป็นพระที่ดีมากนะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชอบบำรุงบำรุงศาสนา แล้วก็ชอบช่วยเหลือชาวบ้านไม่ว่าจะไร่กั้นเคียงต่างๆนานาทุกจังหวัดท่านช่วยหมด นะครับแล้วท่านก็เป็นพระที่ บริจาคนะครับแล้วก็ศิษย์นุยาศิษย์ช่วยกัน ก็คือรถ ambulance เป็นคันที่2ไปแล้วล่าสุด นะครับตามตั้งใจของพระอาจารย์อยากจะทำให้ได้ ครบทุกจังหวัดนะอันนี้ส่วนตัวผมที่ผมได้ฟังมานะท่านอยากทำ เขาเรียกว่าบริจาครถเนี่ยครับ กู้ชีพเนี่ยครับหรือ ambulance ให้กับศิษย์นุยาศิษย์ที่อยู่ทุกจังหวัดแล้วก็ให้ไปรักษา นี่คือความตั้งใจของพระอาจารย์2ท่านอยากจะสร้างวัด น้อมประชาสรรค์ นะครับสิ่งต่างๆนานาที่ วิรัตสังขรณ์เก่าๆท่านจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็เป็นพระอีกรูปหนึ่งที่ บุญญาธิการดีนะอันนี้ส่วนตัวผมนะท่านเพราะท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิชอบอยู่แล้ว วันนี้ผมก็เข้ามาทำนะครับเป็นเหรียญจตุรพิธนะครับเป็นรุ่นแรกเลย ที่ผมเช่ามาก็พอสมควรนะครับพอสมควรน่าจะแยกแยะได้ละ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีการจัดสร้างกี่เนื้อบางท่านอาจจะยังไม่รู้ เนื้อแรกก็คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะมีทั้งหมด2บล็อก บล็อกแรกนะครับจะเป็นบล็อกหนานิดนึงบล็อก2จะเป็นบล็อกบางหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะอันนี้ผมยังไม่ได้คุยกับพระอาจารย์นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ ได้คุยเพราะว่าตอนนี้พระอาจารย์ไปปฏิบัติ15 วันกรรมฐานนะครับถือว่าเป็นพระที่ดีนะกรรมฐานคืออะไรกรรมฐานที่ท่านเป็นเจ้าวาดนะครับก็จะมีพระเจ้าวาดหลายๆองค์มาปฏิบัติกรรมฐานที่ทำสำนักสงฆ์นะครับก็ท่านก็ไปปฏิบัติอยู่นะครับน่าจะอยู่จบประมาณวันที่29หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจะกลับวัดวันที่30หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจแต่ยังไม่ confirm แต่คิดว่าประมาณวัน29 30นะกลับมาที่วัดน้อมประชาสรรค์ ก็คือเนื้อเงินเหรียญรุ่นนี้ผมบอกก่อนนะว่าจะสร้างตอนที่ท่านเป็นฆราวาสนะผมต้องพูดคำนี้นะจะสร้างตอนที่ท่านเป็นฆราวาส มูลค่าตอนนั้นไม่แพงนะครับแต่ตอนนี้หลายหลายแสนผมโดนมาหลายหลายแสนสองเหรียญนี้ก็ พอสมควรพอสมควรบอกว่าพอสมควรเลยถือว่าแพงก็คือเนื้อเงิน จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่30เหรียญ อีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นพวกเหรียญนวะละนี่นะครับนวะแบบนี้ผมจะหยิบให้ทีละองค์นะก็คือเหรียญนวะนี่แหละง่ายๆ เหรียญนวะ เหรียญนวะ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญอัมบาก้า นี่คืออัมบาก้าที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ มาหวานเลยก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยได้มาเพราะเหตุผลอะไร นี่ครับวิงวิงเลยไม่ได้ผ่านการใช้เลย เถิบมาปุ๊บก็จะเป็นเหรียญ 3K นะครับ 3K นี่ก็คือแจกกรรมการก็คือเหรียญทองแดงนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ไปทำเป็น 3K ทองแดงเนี่ยจำนวนการสร้างนี่ครับ 1,500 แล้วก็ 3K แบ่งจาก 1,500 เนี่ยมาทำ 3K 200 เหรียญก็คือเป็นเหรียญนี้ นี่เลยสภาพแล้วแต่ผิว ความสวยนะครับความสวยนะครับความสวยอันนี้จะเป็นลอกๆหน่อยอันนี้จะเป็นไม่ลอกถือว่าสวยเดิม อยู่ที่คนเก็บนะครับอยู่ที่คนเก็บ อ่ะแล้วผมจะขอทำให้ต่อเลยนะครับคู่นี้นะผมบอกให้เลยว่า ผมประทับใจนะ เพราะตอนนั้นท่านเป็น คนสักยันต์วัยรุ่นมากถือว่าท่านเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่เป็นวัยรุ่น แล้วก็ตามพระอาจารย์ของหลวงลุงนะครับตามหลวงลุงไปแล้วก็ไปครอบเศียรให้กับศิษยานุศิษย์ที่ วัดหนึ่ง ที่คนแบ่งครับผมมาองค์สององค์นี้นะแล้วท่านก็เอาเหรียญจตุรพิธคู่เนี้ย นะครับจตุรพิธคู่เนี้ยหรือที่ท่านเอาไปหลายๆองค์แจกลูกศิษย์เยอะมากเพราะตอนนั้น ท่านเป็น เขาเรียกว่า อาจารย์ที่ยัง คนรู้จักน้อยท่านก็เลยให้เหรียญจตุรพิธไป นะครับแล้วก็คนนี้เขาก็ เก็บไว้เขาไปกับผมเขาไปกับสองคนนะครับง่ายๆเลยแล้วเขาก็แบ่ง ได้มาเขาก็มาแบ่งผมพอดีเขาเห็นผมทำคลิปจุดตำหนิจ่ายตังต่างๆนานาของเหรียญรุ่นนี้เขาก็ต้องการใช้เงินนะครับเขาได้ตอนนั้นไปฟรีด้วยนะเขาได้ฟรีพอพระอาจารย์ให้ฟรีเลยตอนนั้นนะเขาบอกเลยให้ฟรีเขาไปหลายคนแล้วก็ได้มาคนละองค์ แต่พระอาจารย์แจกรุ่นนี้ให้เลย เชื่อไหมว่าจากวันนั้นถึงวันนี้จากได้ฟรีมีมูลค่า หลายๆหมื่น ผมเช่ามาคู่นี้หลายๆหมื่นเหมือนกัน ต้องบอกคำนี้เลย ก็เป็นความโชคดีของเขานะครับเป็นพี่ชายคนหนึ่ง อ่ะมาวันนี้ผมจะทำเป็นเหรียญ อัมบาก้าแล้วกัน แล้วผมจะขอแยกให้นะครับผมจะขอแยกให้ แยกให้คืออะไรแยกให้คือว่า เหรียญรุ่นเนี้ยจะมี2โค้ด ที่ผมเพิ่งเจอนะแล้วก็มีศิษย์นุยาศิษย์รุ่นเก่าเนี่ยบอกผมมาเหมือนกันว่า รุ่นเนี้ยจะมี2โค้ด อันนี้ต้องเรียนรู้ก่อนนะเพราะผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่ง แต่โค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมต้องคุยกับพระอาจารย์ได้มีเวลาสักครั้งหนึ่งผมอยากคุยกับพระอาจารย์มากว่า สร้างตอกรุ่นเนี้ยตอกไว้ ตอกไว้เท่าไหร่เห็นไหมครับจะมีอจเห็นไหมครับอจแล้วก็โค้ด เห็นไหมครับ ผมโชคดีได้มา2องค์เลยเขาว่าโค้ดเนี่ยหายาก ผมโชคดีนะที่ได้โค้ดเนี่ยหามาหายาก เห็นไหมครับโค้ดจะไม่เหมือนกันอีกโค้ดหนึ่งคือโค้ดนี้ เห็นไหมครับเนี่ยโค้ดนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นอจตัวเล็กเพราะตอกแรกๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีทั้งหมด2โค้ด แต่โค้ดเนี่ย ไม่ค่อยพบเจอ นะครับที่ผมถามมาหลายๆคนนะ โค้ดเนี่ยไม่ค่อยพบเจอ ง่ายๆเลยนะอ่ะเรามาเรียนรู้กัน เดี๋ยวผมจะบอกตำหนิจุดใจตั้งของเหรียญอัมบาก้าวันนี้แล้วกันส่วนเนื้อเงินมีคนสอบถามผมมาพอสมควร ส่งมาทางนี้อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไป ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยเลยนะครับฝากกดติดตาม กด ถูกใจให้ผมหน่อยพิมพ์ใน Google พิมพ์คำว่าศึกษาพระแท้วัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้อิทธิโชโต ก็ผมจะแจกนี้ให้ ใครที่ ฟังผมดีๆนะใครที่ กดติดตามกดถูกใจแล้วเข้ามา โพสต์ในเพจผมได้เลย พิมพ์คำว่ากดถูกใจแล้วนะครับตามมาจาก YouTube กดถูกใจแล้วนะครับมาตามจาก YouTube นะครับแล้วก็ให้ทายเลขเลยนะวันที่1เดือน4 2567ทายเลขข้างบน3ตัว นะครับเลขหลัง3ตัวนะแล้วทายแล้วเดี๋ยวพิมพ์มาเลยว่า กดติดตามแล้วหรือกดถูกใจให้แล้วนะครับแล้วโพสต์ได้เลยนะครับผมมาบอกผมได้เลย นะครับผมจะแจกให้นี่คือพระแท้นะ เศียรพ่อแก่เพชร งานแจกกฐินปี65เป็นรางวัล อ่ะเรามาดูกันต่อเลย ผมขออนุญาตเก็บเหรียญนวะก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ทำการดีๆนะครับ เรามาดูกัน เนื้อเงินเดี๋ยวผมจะบอกให้ก่อน มีคนหลายสอบถามผมมาว่าเนื้อเงินกับเหรียญ อามาก้าเนี่ย จะแยกแยะยังไง นะครับผมบอกให้เลยว่าถ้าใครได้เห็นนะอันนี้ผมตัวผมไม่สิ่งใดที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้เก่งนะอันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้มาอวดตัวเองว่าเฮ้ยวันเนี้ยแยกแยะอะไรได้แต่ผมต้องขอ ทำคลิปนี้ให้กับคนที่กำลังอยากเข้ามาศึกษาของสายพระอาจารย์นะครับผมบอกให้เลยว่าเนื้อเงินกับเนื้ออัลปาก้าเนี่ย คนละเรื่อง นะครับฟังผมดีๆนะคนละเรื่องเรื่องคืออะไรก็คือผิวน้ำหนักก็คนละอย่างแล้วครับเนื้อเงินจะหนักฝ่า อันนี้ผมบอกก่อนนะเนื้อเงินจะหนักฝ่าหน่อยหนึ่งอัลปาก้าจะเบากว่ากันนิดนึง นะครับอันนี้ผมชั่งด้วยมือผมเองนะ สอง ผมบอกก่อนว่าเงินตัวนี้เป็นเงินเก่า เป็นเงินเก่า นะครับเป็นเงินเก่าสมัยก่อน นะครับเป็นเงินสมัยก่อนหนักบอกให้เลยว่าการเทการทำอะไรส่วนผสมหนักฝ่าอัลปาก้าตอนนี้อัลปาก้านี้ยังเบาฝ่านี่คือผมตวงด้วยมือผมเองเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่ากันหรือเบาฝ่าผมตอบไม่ได้แต่ที่ผมดูตอนนี้และอีกอย่างหนึ่งคือผิว ฟังผมดีๆนะผิวเนี่ยมันทำไม่ได้ นี่คือเนื้อเงิน เป็นผิวกระจกเลยนี่คือเนื้อเงิน นะครับนี่คือเนื้อเงินเห็นไหมครับ นี่คืออัลปาก้า เห็นไหมครับ อีกอย่างหนึ่ง หลายๆท่านถามผมว่า ถ้าเขาไปชุบเงินมาเราจะดูไงเขาก็มีจุดจ่ายตังค์เหมือนกันนะครับโดยองค์ประกอบ นะครับมีองค์ประกอบด้วย ง่ายๆเลยไม่ต้องกลัว จำนวนการจัดสร้างแค่30เหรียญเองอ่ะเรามาดูกัน วันนี้นะเรามาดูอัลปาก้ากันช้านิดนึงนะพี่นะ ผมอยากให้ทุกคนกระจ่างแล้วก็ให้ทุกคนเล่นกัน พี่ๆสมาชิกที่รุ่นเก่าๆเขาทำมาดีแล้วแต่วันนี้ผมขอเติมอีกนิดเดียวนะครับผมขอเติมอีกนิดเดียว นะครับง่ายๆเลยเติมให้อีกนิดเดียวขอให้อีกนิดเดียวนะครับทุกคนจะได้เล่นกันอย่างมาตรฐานสากลวงการพระเครื่อง นะครับ จับก่อนเลย ฟังผมดีๆนะ ฟังผมดีๆนะครับ เหรียญรุ่นเนี้ยนะครับนะเป็นเหรียญที่แกะบล็อกนะครับสวยนะครับไม่ได้ผ่านจาก เครื่องอะไรต่างๆนานาคือแกะบล็อกด้วยมือ นะครับก็จะเป็นเหรียญที่วิ้งหน่อยนี่จะวิ้งนิดนึง แล้วผมขอลบไฟหน่อย นะครับให้สังเกตใบหน้านะครับนะพ่อแก่ เสียนนะครับตรงเสียนเนี่ยนะครับสำคัญเลย นะครับองค์ประกอบนิ้วมือ นิ้วเท้านะครับหรือจะเป็นพิธีไหว้ครู หรือจะเป็นพ่อแก่เพชรโค้ดเนี่ยสำคัญ นะครับง่ายๆเลย อ่ะเรามาดู สถานที่แรกนะผมจะให้ดูตรงนี้ ให้ดูตรงข้างใบหูตรงนี้ ผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งพระศึกหรือพระอะไรเนี่ยหรือการผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะต้องเห็นตรงนี้ ครับหนึ่งนะ แป๊บนึงนะ เหรียญมันวิ่งมากเลยพี่มันจะมองไม่ค่อยชัด นี่ครับ นี่ครับตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ตรงข้างใบ หูเนี่ยครับตรงหูของเศียรเนี่ยตรงนี้ครับจะมี เนื้อคล้ายๆวงรีอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ดู เห็นไหมครับ ดูอีกทีหนึ่ง ดูนะครับ ผมให้ดูใบหน้านะผมให้ดูใบหน้า เห็นไหมครับ นี่คือใบหน้าเขาแก่ เดี๋ยวผมขอปิดหน้าต่างก่อนนะเพราะหน้าต่างผมมันมีสแลม มันทำให้หน้าพระผมมีสีเขียว ทุกคนจะได้ไหมได้นี่ มาดูทีนี้ไม่มีสีเขียวละพอดีผมปิดข้างสแลมไว้ข้างห้องบังแดดหน่อย ดู เห็นไหมครับ ให้สังเกตแววตานะครับนะพ่อแก่ดีๆ เห็นไหมครับตรงนี้จะมีติ่งอยู่หน่อยนึงเห็นไหมครับข้างหูเห็นไหมครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เห็นไหมครับ อีกที่หนึ่งนะครับนะให้สังเกตตรงนี้นะนี่ครับ ตรงนี้นะตรงนี้จะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง ผมจะดูให้ดูพื้นเหรียญมาด้วยนะพื้นเหรียญจะตึง นะครับพื้นเหรียญจะตึง แต่ตรงนี้จะเป็นเขี้ยว เป็นเขี้ยวนะครับ เห็นไหมครับเป็นเขี้ยวสองเขี้ยว เห็นไหมครับ นี่เลย ตรงนี้เลยตรงนี้ อีกที่หนึ่งนะครับ ให้สังเกตตรงที่มือ ตรงนี้จะเป็น คมอะ คมเป็นเส้นเลย เป็นแท่งเขาเรียกเป็นแท่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นแท่งเลย อีกที่หนึ่งนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ ดูนะครับ ตรงเท้าของพ่อแก่เนี่ยครับ จะมีเนื้อปิ้นเกินอยู่หน่อยหนึ่ง เนื้อมันเงามากพี่เนื้อมันเงา นะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยนี่เลยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เลย เหรียญมันเงามากพี่ กระแสวิ่งเห็นไหมครับนี่เหรียญจะตึงคนละอย่าง ส่วนโค้ดตัวนี้เป็นอีกโค้ดอีกหนึ่งตัวที่พบเจอได้เยอะมาก อันนี้โค้ดเนี่ยพบเจอได้เยอะมาก แต่ส่วนอีกโค้ดหนึ่งไม่ค่อยได้พบเจอนะอันนี้ผมที่ผมสังเกตนะ ชัดป่ะครับ ใช้กล้อง D40 หน่อยจะชัดหน่อย เห็นไหมครับ ส่วนตัวอักขระอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือตัวนี้ครับนี่ ตัวคำว่าพ่อแก่นะครับจะตัวเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับเนี่ย เป็นแท่งเลย เอียงหน่อย นะครับ อีกที่หนึ่ง ให้สังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีเนื้อเป็นเกินอยู่หน่อยหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เป็นติ่ง เห็นไหมครับเป็นติ่ง เห็นไหมครับจะเป็นติ่งแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับเนื้อจะตึงแบบนี้เลย เห็นไหมครับนี่ข้างใบหู เห็นข้างใบหูมาที่ผมบอก ตรงเศียรพ่อแก่เนี่ยเนื้อจะตึง เถิบมาด้านหลังนะ เถิบมาด้านหลังนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้จะมีวงเขาเรียกวงเดือน ดูดีๆนะ เห็นวงเดือนไหมครับ วงเดือนเนี่ยวงเดือนจะวิ่งมาถึงนี่เลย เห็นไหมครับ วงเดือน ส่วนเหรียญเนี้ยผมบอกให้เลยจะเป็นคล้ายๆบล็อกขยื่น นะครับตัวอักขระต่างๆเนี่ยจะขยื่นหมดเลย ตัวนี้จะไม่ขยื่นเท่าไหร่ เห็นไหมครับจะไม่ขยื่นเท่าไหร่ เหรียญนี้ด้วยจะไม่ขยื่นอย่างแสดงว่าเหรียญเนี้ยน่าจะปั๊มก่อน น่าจะปั๊มก่อนเหรียญนี้ เหรียญนี้น่าจะปั๊มที่หลังแล้วขยื่นหมดเลยตัวหนังสือขยื่นยังไงดูนะครับ เห็นไหมครับขยื่นแบบนี้ เห็นไหมครับ ขยื่นแบบนี้ ทุกตัวจะขยื่นหมดเลย ดู เห็นไหมครับจะขยื่น ครับแล้วจุดจ่ายตังค์สำคัญนะครับเราต้องดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง ดู แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเอียงให้ก่อน แสงมันเงามาก มันเงาพี่เงามาก อ่ะเราดูตรงนี้ดีฝ่า นี่ครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยตัวหนังสือคำว่าคลอง27เนี่ยจะคมเป็นแท่ง และอีกสถานที่หนึ่งให้สังเกตนะครับสังเกตตรงนี้ เนี่ยคือเนื้อปิ้นเกิน รอยเบ้าหู เห็นไหมครับ เบ้าหู เห็นไหมครับ ขอบตัดยังไงดูขอบตัด นะครับขอบตัดแบบนี้ นี่คือขอบตัด เป็นรอยฟันซี่หนึ่ง นะครับนี่ ครับ รอยฟัน นี่ครับง่ายๆเลยเหรียญจตุอัมปก้า อ่ะแล้วเรามาดูเหรียญนี้บ้าง ที่ผมบอกไว้เนิ่นๆคือโค้ดอีกโค้ดหนึ่ง ดูนะครับ เห็นไหมครับอจอเหมือนกัน แต่คนละโค้ด แสดงว่าอาจารย์เขาน่าจะปั๊ม2โค้ดไว้ มีตัวโค้ด2ตัว หรือความแยกแยะยังไงผมคงได้คุยกับพระอาจารย์นะครับยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ว่าจะต้องผมจะต้องถามอาจารย์ว่า โค้ดนี้ต่อเท่าไหร่โค้ดนี้ต่อเท่าไหร่แต่จำนวนผมมองว่าน่าจะตอบไม่ได้เพราะว่าบางทีตอนนั้นยังไม่มีราคาด้วย ครับต้องถามด้วยครับง่ายๆเลย อ่ะอันนี้เหรียญวิ่งไม้สวยนะผมบอกเลยว่าเดิมมากเลย เนี่ยครับเดิมมากๆ เห็นไหมครับ อ่ะดูตรงนี้ที่ผมบอกมีเนื้อปิ้นเกินนะครับเนี่ย เห็นนะครับ ตรงพักเท้าตรงนี้นะ ตรงเท้าลงเท้า ป้อแกนตรงนี้ เห็นไหมครับ อีกที่หนึ่งเนื้อเป็นเกินตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ ข้างใบหู นี่เห็นไหมครับ ข้างใบหู แววตา แบบนี้ พลิกด้านหลังมา วงเดือน จะต้องมีวงเดือนนี่นะครับเนี่ยวงเดือน บล็อกนี้จะบล็อกไม่ไปขยื่นเท่าไหร่เอาผมให้ดูบล็อกนะ บล็อกนี้จะไม่ขยื่นเท่าไหร่ เห็นไหมครับ แสดงว่าปั๊มก่อน เห็นไหมครับ ดูอีกเหรียญหนึ่ง ไม่ขยื่นเท่าไหร่เหรียญนี้แสดงว่าปั๊มก่อน เห็นไหมครับ แค่นี้ครับจำนวนก็จะสร้างอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับมา1,000 เหรียญ ตอนนั้นไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ผมบอกให้เลยว่าพลิกแผ่นดินก็หาไม่เจอนะครับแพงมาก นะครับจำนวนก็สร้างน้อยด้วยแพงด้วยนะครับแต่ตอนนั้นท่านแจกไว้ส่วนมากไม่ค่อยได้ขาย ก็มีสิทธิอนุญาตสิทธิ์ที่ได้กันไปก็เก็บกันไว้ก็ไม่ได้เปิดเผยตัวจริงก็เยอะ พี่สองคนเนี่ยถ้าผมไม่รู้จักกับพี่ชายผมนะผมก็คงไม่รู้จักเพราะเขาบอกเขารู้จักพี่ชายผม ผมได้มาในราคาที่ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าวงการจริงๆก็คู่นี้หลายหลายหมื่น เขาแบ่งมาให้พอดีเขาเป็นคนจังหวัดเดียวกับใกล้ๆบ้านเมียผมด้วยอยู่ที่กำแพงเพชรผมก็เลยได้บูชาแล้วก็พี่เขาจะต้องการเงินไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ผมลองมาอยู่ทีมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับนะขอฝากไว้ด้วยขอฝากเพจผมไว้หน่อย นะครับก็จะเป็นศึกษาพระแท้ วัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้อิทธิโชโตพิมพ์ใน Facebook จะเจอนะครับเพราะตอนนี้ Google ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าเพิ่งสร้างเพจไว้หน่อยเดียว อันนี้ผมลองมารีวิวทีมก็ต้องกราบขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆครับสมาชิก สิ่งไหนที่ผมพูดไปผิดบ้างประการใดก็ต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับ ผมไม่ต้องการมาโด่งดังนะพี่ผมต้องการมาทำเพื่อด้วยใจแล้วก็สิทธิอนุญาตสิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังที่กำลังเข้ามาเล่นพระอาจารย์เขาจะได้เดินไม่ผิด นะครับ ก็ฝากด้วย ท่านใดอยากศึกษาพระแท้ก็เข้ามาในเพจผมได้เลยผมจะลงให้เกือบทุกวัน ควบคู่ไปกับพระ หลวงพ่อกวยผมทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่คือหลวงพ่อกวย นะครับหลวงพ่อกวย อันนี้คือบางส่วนที่ผมมีอยู่ ก็มีเยอะพอสมควรที่จะแบ่งบูชาให้ได้ วันนี้ผมลองบารมีอยู่ทีมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ